สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมนะครับเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น cloudy หรือว่ามีเมฆหมอกควันค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ฟังและรวมไปถึงเนี่ยในส่วนของจังหวัดภาคเหนือครับคุณผู้ฟังก็มีปัญหาในเรื่องของฝุ่นฟ้าหรือว่าฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับคุณผู้ฟังแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของอากาศเองที่มีอากาศค่อนข้างเย็นหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยลดลงนะครับในหลากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคเหนือเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของพยากรณ์อากาศในช่วงท้ายของรายการนะครับ นอกเหนือจากในส่วนของพยากรณ์อากาศแล้วนะครับในช่วงของเทศกาลเดือนแห่งความรักแบบนี้ครับคุณผู้ฟังเรื่องการดูแลสุขภาพเรื่องการเอาใจใส่ในเรื่องคู่ครองหรือว่าความรักก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวนะครับที่ควรปฏิบัตินะครับโดยทางกรมควบคุมโรคนะครับได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับทุกๆคนนะครับเพื่อที่จะมีความรักที่เหมาะสมแล้วก็มีความรักที่ปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ด้วยนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดถึงในส่วนของข่าวทางด้านของรัฐบาลบ้างครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายอาคมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่ากรมการจัดหางานครับได้มีการเปิดรับสมัครนะครับคนหางานเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศหรือว่าประเทศบรูไนนะครับกับนายจ้างบริษัทนะครับที่ได้มีการทำสัญญานะครับกับทางประเทศไทยซึ่งจะประกอบกิจการอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซในตำแหน่งช่างประกอบและก็ช่างเชื่อมครับคุณผู้ฟังทำงานนอกชายฝั่งนะครับมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อยแปดปีในตำแหน่งที่สมัครนะครับสี่ปีทำงานนะครับบนแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับรวมกว่าสี่สิบอัตราค่าจ้างนะครับอยู่ที่เก้าสิบแปดดอลลาร์บรูไนต่อวันหรือว่าประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับคุณผู้ฟังระยะเวลาในการจ้างงานนะครับอยู่ที่เวลาสองปีทำงานสูงสุดนะครับอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าวันต่อปีทางด้านของนายจ้างนะครับจะจัดหาที่พักให้ฟรีนะครับพร้อมดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลและประกันค่าทดแทนนะครับในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงานถ้าสมมติมีใครสนใจนะครับก็สามารถสมัครผ่านทางอีเมลได้นะครับที่ ดี โอ อี ดอท บี อาร์ ยู เอ็น อี ไอ แอท ไซน์ นะครับแล้วก็ Gmail ครับคุณผู้ฟังโดยสามารถส่งได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคุณผู้ฟังสำหรับในส่วนของคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับคุณผู้ฟังจะมีในส่วนของอันที่หนึ่งนะครับช่างประกอบครับคุณผู้ฟังทำงานนะครับนอกชายฝั่งนะครับจำนวน ยี่สิบ อัตราผ่านการทดสอบภาษาอังกฤษระดับ จี สอง ของบริษัทและเข้าใจนะครับในเรื่องของงานตาม ไอ เอส โอ และก็ พี แอนด์ ไอ ดี นะครับมีประสบการณ์นะครับในการเชื่อมและตัดและเข้าใจกระบวนการในการทำงานรวมไปถึงนะครับ พี ดับเบิลยู เอช ที สามารถตัดโดยใช้หัวตัดแก๊สออกซิเจนนะครับหรือว่าอะเซทิลีนนะครับและเตรียมรอยต่อนะครับชิ้นงานนะครับให้เป็นท่อได้และในส่วนที่สองนะครับช่างเชื่อมหรือว่า ซิกซ์ จี อาร์ นะครับคุณผู้ฟังทำงานนะครับนอกชายฝั่งจำนวน ยี่สิบ อัตราเช่นเดียวกันต้องผ่านนะครับในการรับรองนะครับในการเชื่อมของ ซิกซ์ จี อาร์ ในโครงสร้างที่เป็นท่อเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับหรือว่าสแตนเลสท่อเหล็กกล้าไร้สนิมดูเพล็กซ์นะครับต้องสามารถเชื่อมได้โดยใช้กระบวนการในการเชื่อมอาร์คด้วยลวดเชื่อมหุ้มฟลักนะครับและการเชื่อมเทคนิคอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งทางนี้นะครับทางด้านของนายอาคมก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าการรับสมัครในครั้งนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นการดำเนินการเพื่อเป็นการจัดหาคนงานนะครับไปทำงานที่ต่างประเทศโดยวิธีของทางภาครัฐในการจัดหานะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายในการสมัครหรือว่าค่าบริการใดๆครับคุณผู้ฟังซึ่งยกเว้นในเรื่องของกรณีที่ได้รับการคัดเลือกไปทำงานนะครับจะมีค่าใช้จ่ายนะครับเท่าที่จำเป็นนะครับผู้ที่สนใจนะครับสามารถศึกษารายละเอียดนะครับใบสมัครแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆวิธีการรับสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับในหัวข้อข่าวประกาศรับสมัครหรือว่าผ่านทาง Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐนะครับจะมีการจัดส่งมอบรายละเอียดแล้วก็สอบถามนะครับให้กับทางคนทุกๆคนนะครับที่เข้ามาสมัครนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง สายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังใครที่สนใจนะครับไปทำงานที่ต่างประเทศก็ลองติดต่อหรือว่าลองสอบถามดูนะครับว่าคุณสมบัติของพวกเราเนี่ยมีคุณสมบัติที่ผ่านหรือไม่นะครับหรือว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างก็ลองติดต่อดูนะครับอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ฟังในส่วนของช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนี้นะครับทางด้านของกรมควบคุมโรคครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องรักและก็เรื่องเซ็กส์นะครับซึ่งทางนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของวันวาเลนไทน์นะครับเดือนแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่หลายคนเองนะครับมีการแสดงความรักในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนนะครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นวัยที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนแฟนคนรักและมีโอกาสในการแสดงความรักที่อาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยก็ได้ครับคุณผู้ฟังเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งทางด้านของนายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมากล่าวถึงสถานการณ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งปัญหาทางด้านของสาธารณสุขนะครับของประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับในโรคของซิฟิลิสในกลุ่มของเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีครับคุณผู้ฟังที่มีแนวโน้มนะครับเกิดโรคสูงมากนะครับสถานการณ์ของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในเขตสุขภาพที่เก้านะครับในปีที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ยังมีชีวิตอยู่จำนวนกว่า สองหมื่นเจ็ด พันเก้าร้อย รายครับคุณผู้ฟัง มีผู้ติดเชื้อนะครับที่ได้รับการตรวจ เอช ไอ วี หรือว่าทราบถึงสถานะติดเชื้อจำนวนกว่า สามหมื่นหกพัน ราย เป็นผู้ที่ได้รับการรักษาด้วยการทานยาต้านไวรัสนะครับจำนวน สามหมื่น ราย และเป็นผู้ที่สามารถกดปริมาณไวรัสนะครับในกระแสเลือดได้นะครับกว่าจำนวน สองหมื่นหกพัน ราย มีผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยนะครับว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่นะครับจำนวนกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ราย พบเป็นเพศชายถึง หนึ่งพันสามร้อย ราย และเป็นเพศหญิงนะครับ ห้าร้อยหกสิบ ราย ไม่พบหญิงตั้งครรภ์ กลุ่มอายุนะครับที่มีการติดเชื้อมากที่สุดนะครับคุณผู้ฟัง ก็คือช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปีครับคุณผู้ฟัง รองลงมานะครับก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี และกลุ่มในส่วนของอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตนะครับกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับคุณผู้ฟัง สำหรับในส่วนของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับที่เป็นปัญหานะครับในเขตสุขภาพที่ เก้า ครับคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นโรคซิฟิลิสและโรคหนองใน โดยจากระบบรายงานนะครับผลการเฝ้าระวังโรคนะครับ ห้าศูนย์หก นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พบอัตรานะครับของผู้ป่วยโรคซิฟิลิสนะครับสูงสุดนะครับในกลุ่มของอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี และพบอัตราการป่วยนะครับในเรื่องของโรคหนองในนะครับที่สูงที่สุดในช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของนายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินก็กล่าวนะครับว่าเนื่องในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จะตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ร่วมกันในการรณรงค์ส่งเสริมนะครับให้เกิดการเข้าถึงถุงยางอนามัยให้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลา และมุ่งเน้นนะครับให้การพกถุงยางเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ในทุกๆคนและทุกช่องทางนะครับภายใต้ในส่วนของแคมเปญที่ตั้งชื่อว่ารักฉ่ำปิดจ็อบด้วยถุง Condom Anytime Anywhere มีประเด็นนะครับในเรื่องของการสื่อสารมากมายในเรื่องของช่วงของวาเลนไทน์จะมาถึงด้วยนะครับคุณผู้ฟัง พูดถึงในส่วนของสภาพอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้าครับคุณผู้ฟัง ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการรายงานนะครับว่าตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงในมวลอากาศเย็นนะครับค่อนข้างแรงครับคุณผู้ฟัง จากประเทศจีนนะครับจะมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยนะครับตอนบนมีอุณหภูมิเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็มีลมแรงภาคเหนือนะครับและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางนะครับรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในช่วงเช้าส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มีการพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ภาคใต้นะครับมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมแรงนะครับในเรื่องของบริเวณอ่าวไทยจะมีในส่วนของกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยนะครับตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรในส่วนของอ่าวไทยตอนบนนะครับและอันดามันนะครับมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับคุณผู้ฟังมาพูดถึงรายภาคบ้างครับคุณผู้ฟังทางด้านของภาคเหนือบ้างครับคุณผู้ฟังโดยอย่างที่ทราบมาดีครับว่าจะมีอากาศเย็นขึ้นนะครับแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมินะครับจะลดลงนะครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับบริเวณยอดดอยนะครับมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสความเร็วลมนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคุณผู้ฟัง ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอากาศหนาวเย็นนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของช่วงเช้าก็มีลมแรงเช่นเดียวกันโดยอุณหภูมินะครับจะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับบริเวณยอดภูครับคุณผู้ฟังก็มีอากาศต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสความเร็วลมนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับคุณผู้ฟังก็จะมีอุณหภูมินะครับลดลงอยู่ประมาณที่ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะครับมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากชายฝั่งนะครับจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับคุณผู้ฟัง ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับจะมีความเร็วลมนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะครับมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นจะสูงประมาณกว่า สอง เมตรเลยครับคุณผู้ฟังตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับในส่วนของบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลนะครับจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรครับคุณผู้ฟังอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับคุณผู้ฟังความเร็วลมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในบริเวณพื้นที่เองครับก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างชายฝั่งนะครับในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และในส่วนของความเร็วลมนะครับคุณผู้ฟังก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับคุณผู้ฟังก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าแล้วก็มีลมแรงนะครับคุณผู้ฟังอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับคุณผู้ฟังอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งทางนี้ทั้งนั้นนะครับในช่วงนี้เองเนี่ยก็ควรรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าเราจะโดนในส่วนของเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ไข้หวัดนะครับหรือว่าไข้เลือดออกรวมไปถึงโควิด สิบเก้า การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเองก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการภูมิแพ้ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังก็ช่วยกันนะครับเรื่องของการรักษาความสะอาดแล้วก็รักษาสุขภาพของคนใกล้ชิดแล้วก็รวมไปถึงตัวคุณเองด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการใจถึงใจคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังนะครับผ่านทางช่องทาง YouTube ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล นิบุญมี ณ ชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริกับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสี่ ในธีมเยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปรและค่ายเยาวชน อาร์ ดี พี บี Camp เร็วๆนี้แน่นอน
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย